สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูนะคะการตรวจค่าเสื่อมราคาสะสมนะคะ ก่อนที่จะปิดบัญชีนะคะ เราจะต้องตรวจค่าเสื่อมราคาสะสมก่อนนะ วิธีการค่ะ อันดับแรกเอารหัสหน่วยงานมากรอกที่คอลัมน์ C แถวที่ 1 นะคะ ซึ่งเราก็จะมีรหัสกันอยู่แล้วนะคะ อันดับที่ 2 ค่ะ มาที่ชีตฐานข้อมูล LAAD เตรียมไว้ก่อนนะคะ และเราจะต้องไปดึงข้อมูล LAAD ค่ะ ดึงฐานข้อมูลสินทรัพย์นะคะ ในระบบ LAAD ที่เมนูนะคะ ระบบบัญชีทะเบียนสินทรัพย์นะคะ จัดทำฐานข้อมูลสินทรัพย์ จัดทำฐานข้อมูลสินทรัพย์นะคะ แล้วก็เลือก 3 ตัวนี้นะคะ เราจะเลือกว่าทั้งหมด ทั้งหมด และทั้งหมดค่ะ นะคะ เราจะเลือกทั้งหมด ทั้งหมด และทั้งหมดนะคะ กดแก้ไขออกมาค่ะ Export ออกมาเป็น Excel นะคะ เตรียมไว้ได้ข้อมูลตรงนี้ละ นะคะ เราก็จะ Export ไฟล์สินทรัพย์ตัวนี้ออกมาเป็น Excel เตรียมไว้ค่ะ นะคะ ถ้าระบบให้เปิดการใช้งานข้างบนนี้ก็เปิดการใช้งานด้วยนะคะพอเราได้ข้อมูลครบแล้วนะ สิ่งต่อไปค่ะ เราก็จะมาที่ไฟล์ ขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อน เราก็จะมีมาที่ไฟล์ตรวจค่าเสื่อมนะคะ มาที่ไฟล์ตรวจค่าเสื่อม มาที่ชีตฐานข้อมูล LAAD ค่ะ เลื่อนไปด้านบนนะคะ เห็นสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ เราจะเอาเมาส์ไปคลิกที่สามเหลี่ยมเล็กๆตัวนี้ 1 คลิกค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ สังเกตดูว่าพอคลิกเสร็จแล้วเนี่ยแถบข้างบนก็จะเป็นสีเขียว แล้วเราก็จะไปที่ชีตฐานข้อมูลสินทรัพย์นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เอาเมาส์ไปคลิกที่สามเหลี่ยมเล็กๆ 1 คลิกเหมือนกันนะคะ คลิกขวาคัดลอกนะคะ หรือ Copy ค่ะ ไปที่ชีตฐานข้อมูล LAAD ที่เราวางไว้เมื่อกี้แล้ว กดวางค่ะ เวลาวางนะคะ เราจะวางแบบมีเงื่อนไข หรือวางแบบมีค่าค่ะ value หรือวางแบบ 1 2 3 นะคะ เราจะวางแบบ 1 2 3 เรียบร้อยแล้วนะคะ ผลต่างตัวแรกที่เราจะดูค่ะ เราจะมาดูที่ชีตตรวจค่าเสื่อม นะคะ เราจะดูผลต่างที่ผลต่างคอลัมน์ I ค่ะ นะคะ เราจะเลื่อนดูที่ผลต่างคอลัมน์ I นะคะ คลิกเข้าไปที่ผลต่างคอลัมน์ I คลิกดูที่ผลต่างคอลัมน์ I นะคะ ผลต่างคอลัมน์ I ของใครมีผลต่างแบบนี้ขึ้นมาบ้าง นะคะ ถ้ามีเลื่อนไปให้เจอเครื่องหมายแดดค่ะ เอาเครื่องหมายถูกหน้าแดดออกแล้วกดตกลง แล้วมาพิจารณากันค่ะว่าไอ้ผลต่างคอลัมน์ I เนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ เราเรียนกันแล้วว่าสินทรัพย์ที่เป็น Secret มีอะไรบ้างนะคะ ผลต่างคอลัมน์ I ตัวนี้อาจจะเป็นสินทรัพย์ที่เป็น Secret ค่ะ เช่น ราคาทุนเกินหมื่นแต่ ไม่คิดค่าเสื่อมราคานะคะถ้าสินทรัพย์ตัวนี้เป็นสินทรัพย์ที่เป็น Secret นะเหมือนที่เราเรียนกันในห้องอบรมนะคะ แล้ว LAAD เขาบอกว่าเราไปเลือกการลงฐานข้อมูลแบบไม่เข้าเงื่อนไขนะคะสูตรเนี่ยจะให้เราเตือนเราอีกรอบว่าไอสิ่งที่เราลงในระบบ LAAD เราลงถูกไหม ถ้าเราบอกว่าในระบบ LAAD เราลงถูกแล้วนะคะคอลัมน์ J นะคะ กับคอลัมน์ N ตรงนี้ เราจะเลือกว่า ตาม LAAD นะคะเพราะ LAAD เราทำถูกแล้วเราก็จะไปเลือกค่ะตรงคอลัมน์ J ของแต่ละแถวเราก็จะเลือกว่าตาม LAAD พอคอลัมน์ J เลือกตาม LAAD คอลัมน์ N ก็ต้องเลือกว่าตาม LAAD ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือผลต่างคอลัมน์ I นะคะต้องดูว่าสินทรัพย์ตัวนี้เป็น Secret ไหม เปิดตัวกรองค่ะที่คอลัมน์ I นะคะเราก็จะไปดูสินทรัพย์ที่มีผลต่างต่อเราจะไปดูที่ชีตตรวจค่าเสื่อม นะคะเราจะไปดูที่ผลต่างคอลัมน์ M ค่ะ ผลต่างคอลัมน์ M ของใครขึ้นตัว ผลต่างเยอะแยะแบบนี้นะคะให้เลื่อนไปที่เครื่องหมายแดดเอาเครื่องหมายถูกหน้าแดดออกแล้วกดตกลงค่ะ นะคะเอาเครื่องหมายถูกหน้าแดดออกแล้วกดตกลงเราก็จะได้ผลต่างคอลัมน์ I คอลัมน์ M นะคะเยอะแยะแบบนี้เหมือนกันพิจารณาดูค่ะ ผลต่างคอลัมน์ M ขึ้นต้นด้วย0จุด นะคะ0จุด0จุดแบบนี้เราจะปรับปรุงไหม มันก็มีให้เลือกค่ะว่าจะปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสมในระบบ LAAD หรือไม่ปรับปรุง นะคะเพราะเดี๋ยวเข้า New LAAD แล้วเนี่ย New LAAD ก็จะมีระบบ AI นะคะเป็นระบบ Navigator นะคะจับค่าเสื่อมให้อีกรอบว่าค่าเสื่อมของเราถูกไหมถ้าไม่ถูกนะคะระบบก็จะบังคับให้เราปรับปรุงตอนนั้นแต่ถ้าเราบอกว่า 0.01 เอา0จุดนะคะ เอา0จุด นะคะมากกว่า 0.0 มากกว่า 0.05 ควรปรับแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับนะคะคอลัมน์ N ตรงนี้ค่ะ ให้เราเลือกว่าตาม LAAD นะคะอันนี้สมมุติว่าเราไม่ปรับ นะคะเราก็จะเลือกว่าตาม LAAD อันนี้0จุดนะคะ0จุด0จุด นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะสินทรัพย์ตัวนี้ในคอลัมน์ K นะคะมีค่าเสื่อม แต่คอลัมน์ L อ่ะไม่มีคอลัมน์ K ตัวนี้มาจาก LAAD นะคะคอลัมน์ L ตัวนี้มาจากสูตรที่สูตรจะคำนวณให้ปรากฏว่าสินทรัพย์ตัวนี้ในระบบ LAAD ของคุณมีค่าเสื่อม นะคะแต่ว่าสูตรไม่มี แสดงว่าสินทรัพย์ตัวนี้ถ้าเป็นครุภัณฑ์ค่ะ ครุภัณฑ์ตัวนี้ก็อาจจะเป็นครุภัณฑ์ที่ได้มาก่อนปี 60 หรือได้มาในปี 60 แต่ราคาไม่ถึงหมื่น หรือถ้าเป็นสิ่งก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างตัวนี้หมดอายุการใช้งานไปแล้ว ก่อนวันที่ 1 ตุลา 2561 เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ตัวนี้ต้องไม่มีค่าเสื่อม แต่คุณมีค่าเสื่อมติดมา เพราะฉะนั้นไอ้เคสนี้ค่ะ ต้องปรับปรุง นะคะ ต้องปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสมในระบบ LAAS แน่นอน นะคะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่ปรับปรุงตัวนี้ ตอนที่คุณทำจำหน่ายนะคะ รายงานการจำหน่ายก็จะไม่ถูก แต่สตง.เขาจะไม่ดูหรอกค่ะ สินทรัพย์ที่ไม่เป็นสินทรัพย์ในมาตรฐานการบัญชีภาครัฐ หรือสินทรัพย์ที่ไม่อยู่ในงบการเงิน เขาก็จะไม่ดูนะคะ แต่อันนี้เราต้องปรับออกนะคะ อีกอันนึงค่ะ สินทรัพย์ตัวนี้มีผลต่าง มีผลต่างเยอะแยะเลยนะคะ ก่อนอื่นคุณต้องดูก่อน ไอ้ผลต่างของค่าเสื่อมที่เกิดขึ้นที่คอลัมน์ M เนี่ย มันเกิดจาก 1 คิดค่าเสื่อมผิดไหม คิดค่าเสื่อมผิดจริงๆนะคะ ถ้าคุณคิดค่าเสื่อมผิดจริงๆ อันนี้คุณต้องปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสม ในระบบ LAAS นะคะ เดี๋ยวจะไปบอกวิธีการปรับปรุง แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่ คิดค่าเสื่อมผิด แต่ไอสินทรัพย์ตัวนี้ค่ะ ที่มันเกิดผลต่างเนี่ย มันเป็นสินทรัพย์ที่คุณโอนให้ลูก หรือจำหน่ายให้ลูกในปีนี้ ดูได้จากตรงไหนนะคะ ดูได้จากฐานข้อมูล LAAS ดูได้จากคอลัมน์ S ค่ะ สังเกตดูนะตัวนี้ คอลัมน์ S ค่ะ ราคาทุนของสินทรัพย์ตัวนี้ 30,000 จำหน่ายให้ลูกไปแล้วในปีนี้ 30,000 เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ตัวนี้ ในระบบ LAAS เขายังคงอยู่ เพราะมีการจำหน่ายในปีนี้ แต่ปีหน้าเนี่ยเขาจะไม่โชว์มาละในฐานข้อมูล แต่ในไฟล์ Excel ค่ะไม่รู้ว่าคุณมีการจำหน่ายไปแล้วในคอลัมน์ S เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ที่คุณมีการจำหน่ายให้ลูก นะคะ จำหน่ายในระบบ LAAS โดยวิธีการโอนให้ลูก นะคะในปีนี้ อันนี้คุณต้อง ลบใน Excel ทิ้งค่ะ ใน LAAS ไม่แก้ไขนะคะ จะแก้ไขในไฟล์ Excel อ่ะ คุณก็ delete ทิ้งได้เลยค่ะ พอ delete ทิ้งเสร็จแล้วนะคะ ในไฟล์ในชีตตรวจค่าเสื่อมตัวนี้ก็จะไม่มีแล้วนะคะ อันนี้เคสที่ 1 ที่ต้องแก้ใน Excel ไม่แก้ใน LAAS เคสที่ 2 ค่ะ สินทรัพย์ตัวนี้ มีผลต่าง แล้วไอ้ผลต่างตัวนี้ไม่ใช่ผลต่างที่เกิดจากการคิดผิด นะคะ แล้วผลต่างตัวนี้เกิดจากการจำหน่ายบางส่วนค่ะ สินทรัพย์ตัวนี้มีการจำหน่ายบางส่วนดูได้จากตรงไหน ดูได้จากคอลัมน์ S เหมือนกัน นะคะคอลัมน์ S เนี่ยคือการจำหน่ายในระหว่างปี เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ตัวนี้มีราคาทุน 17,000 จำหน่ายไปแล้วบางส่วน 7,000 ราคาทุนของเขาก็จะเหลือแค่ 10,000 ค่ะ ในระบบ LINE@ ถูกต้องแล้ว แต่ในไฟล์ Excel ไม่รู้ว่ามีการจำหน่ายบางส่วน เพราะฉะนั้นรายการนี้คุณต้องแก้ราคาทุนในไฟล์ Excel ให้เป็นราคาทุนที่เหลือจากการจำหน่ายบางส่วนแล้ว ซึ่งก็คือ 10,000 นะคะ อันนี้เราก็จะแก้ให้เหลือ 10,000 พอเราแก้เหลือ 10,000 เสร็จแล้วค่ะไอชีตตรวจค่าเสื่อมตรงนี้นะคะ มันก็จะไม่มีผลต่างแล้ว เห็นไหมคะ ก็จะเป็นผลต่างที่ถูกต้องตามที่ระบบ LINE@ คิดให้เลย อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีผลต่างค่ะ แล้วผลต่างตัวนี้เกิดจากสินทรัพย์ตัวนี้ได้มาในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะคะ ในระบบ LINE@ ไม่ต้องทำอะไร แต่ในไฟล์ Excel ในชีตฐานข้อมูล LINE@ ค่ะ ให้ไปแก้วันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ได้มาเนี่ย เป็นวันที่ 28 ค่ะ แก้ตรงนี้นะคะ เป็นวันที่ 28 ผลต่างค่าเสื่อมราคาตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือวิธีการตรวจสอบก่อนอันดับแรก ทีนี้พอเราตรวจสอบเสร็จก็จะมีรายการสินทรัพย์ที่ต้องปรับปรุงนะคะ เช่นตัวนี้ต้องปรับปรุง ค่าเสื่อมราคาตัวนี้ไม่มีนะคะ แต่เรามี หรือค่าเสื่อมราคาตัวนี้คิดผิดจริงๆนะคะ คิดผิดจริงๆ วิธีการปรับปรุงค่ะ เราจะมาที่เมนูระบบ eLINE@ นะคะ มาที่ระบบบัญชี มาที่ทะเบียนสินทรัพย์นะคะ แล้วก็มาที่การปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสมตัวนี้ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ไปเพิ่มรายการปรับปรุงค่ะ เพิ่มรายการปรับปรุงตรงนี้เข้าไปนะคะ เพิ่มรายการปรับปรุง วิธีการปรับปรุงค่ะ เราจะ Copy รหัสสินทรัพย์ที่คอลัมน์ B นะคะ แต่กรณีที่เป็นรหัสสินทรัพย์ซ้ำต้องเอารหัสจาก LINE@ นะคะ แต่ถ้าเกิดรหัสไม่ซ้ำก็ Copy รหัสสินทรัพย์ที่คอลัมน์ B ค่ะ เอาไปวางที่รหัสสินทรัพย์ แล้วก็กดค้นหาค่ะนะคะ สินทรัพย์ตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็นชื่อสินทรัพย์อะไร กลุ่มประเภทอะไร ค่าเสื่อมราคาสะสมยกมาเท่าไหร่ ซึ่งคุณบอกว่าค่าเสื่อมราคาสะสมที่ยกมาตัวนี้เป็นค่าเสื่อมราคาสะสมที่ผิดนะคะ ค่าเสื่อมราคาสะสมที่ถูกต้องเนี่ยอยู่ในคอลัมน์ L ของชีตตรวจค่าเสื่อม คุณก็จะนำค่าเสื่อมราคาสะสมที่ถูกต้อง นะคะในคอลัมน์ L ของชีตตรวจค่าเสื่อมมาวางค่ะ นะคะเราจะไม่ปรับปรุงด้วยผลต่างนะเราจะปรับปรุงด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมที่ถูกต้องซึ่งค่าเสื่อมราคาสะสมที่ถูกต้องคือ นะคะคอลัมน์ L Copy คอลัมน์ L มาค่ะแล้วก็เอาไปวางที่ ระบบ LAAD กดบันทึกค่ะ นะคะเขาก็จะมีข้อมูลมาบอกว่าค่าเสื่อมราคาสะสมเดิมเท่านี้แต่ค่าเสื่อมราคาสะสมที่ถูกต้องในคอลัมน์ L คือเท่านี้นะคะคุณก็ปรับปรุงให้ครบทุกรายการแต่ถ้าเกิดเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ต้องมีค่าเสื่อม แต่คุณมี เช่นเดียวกันค่ะ Copy รหัสสินทรัพย์ที่คอลัมน์ B นะคะแล้วก็เอาไปวาง กดค้นหาค่ะ นะคะค่าเสื่อมราคาสะสมก็จะปรากฏมาให้ แต่คุณบอกว่าสินทรัพย์ตัวนี้ไม่ต้องคิดค่าเสื่อมราคาไม่ต้องมี แต่คุณมีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเคสนี้ไม่ต้องทำอะไรค่ะกับช่องนี้กดบันทึกได้เลย นะคะคุณก็ทำแบบนี้ให้ครบทุกรายการ พอครบทุกรายการเสร็จแล้วกลับไปหน้าหลักค่ะแล้วก็อนุมัตินะคะอนุมัติการปรับปรุงค่าเสื่อมราคาสะสมตรงนี้ เสร็จแล้ว นะเราก็จะดึงฐานข้อมูลสินทรัพย์มาใหม่ที่เมนูทะเบียนสินทรัพย์จัดทำฐานข้อมูลสินทรัพย์จัดทำฐานข้อมูลสินทรัพย์นะคะแล้วก็ดึงมาวางใหม่เอามาวางที่ ชีตฐานข้อมูล LAAD ใหม่นะคะวางใหม่ แล้วก็ตรวจค่าเสื่อมใหม่คอลัมน์ I นะคะเราก็ต้องมาเลือกว่าตาม LAAD อีกถ้าคอลัมน์ I เป็น LAAD คอลัมน์ N ก็ต้องเลือกว่าตาม LAAD นะคะแล้วเราก็จะดูว่าไอ้ผลต่างค่าเสื่อมราคาเนี่ยทั้งคอลัมน์ I นะคะต้องไม่มีผลต่างแบบนี้ แล้วคอลัมน์ M ต้องไม่มีผลต่างแบบนี้ เราถึงจะไปตรวจสินทรัพย์ระหว่างปีต่อค่ะเดี๋ยวดู EP ที่ 2 ในการตรวจสินทรัพย์ระหว่างปีนะคะ